พระนักเทศน์ พระธรรมกถึก เทศเก่งแล้วก็กินหมากด้วยเทศไปด้วย มีปีหนึ่ง บอกว่าเรา จะดูแลตัวเองปีนี้ไม่ดูแลคนอื่นว่าอย่างนั้น จะ วันเข้าพรรษาแล้ว ถึงจะไปหาเข้าพรรษาหาจำพรรษาอยู่คนเดียว ไปจำพรรษาคนเดียว ไปอยู่องค์เดียวไม่เอาพระเณรไปด้วย เราจะได้ตั้งใจทำความเพียร พอไป ไปเสร็จแล้วก็ หิวหมาก อดหมาก อดหมากไปได้อาทิตย์หนึ่ง ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใคร อดหมากไปได้อาทิตย์หนึ่ง พอเข้าอาทิตย์ที่สองว้า ทนไม่ไหวเลย คนที่เขามาไถนาอยู่ข้างวัด กินหมาก ลงไปอมหมากกับเขาซะหน่อยเถอะ สันเสร็จแล้วก็เลยลงไปอมหมากกับเขาซะหน่อย พออมหมากแล้วก็ ควายกับไถนี่ยังยืนอยู่ เอาควายกับไถหยุดไว้ก่อน ตั้งแต่เก้าโมงกว่าๆ จนกระทั่งลูกสาวมาส่งข้าว มื้อเช้า ลูกสาวเขาก็ว่า พ่อมากินข้าวนี่ข้าวเอามาแล้ว เดี๋ยวฟังเทศก่อน ก็เลยฟังเทศ ฟังเทศไป จนถึง เกือบเที่ยง ลูกสาวมันกลับไปบ้านแล้วมันก็เอาข้าวกลางวันมาอีก พ่อยังนั่งฟังเทศยังไม่อิ่ม พ่อก็ฟังเทศไปก่อน พอตอนบ่ายมาหมดหมากอ่อนที่เอาไป พอหมดหมากแล้วก็เลย พอแล้ว เทศ ฉันหมากหมดไปห่อหนึ่งจนบ่ายโมงบ่ายสองโมง ควายมันก็ยังดีนะ ยืนอยู่นั่นนะเขาให้หยุดหรือหยุดอยู่นั่นควาย ควายไถนา เพราะไม่ได้ ไม่ได้เทศไม่ได้พูดไม่มีพระเณรอยู่ด้วยก็ไม่ได้พูด ทำไหว้ไหว้พระทำวัดสวดมนต์เสร็จก็พักเลย เดินจงกรมทำสมาธิภาวนา มันอยู่ไปได้อาทิตย์กว่าๆ อ้างว่าหิวหมาก หิวหมากแล้วไปอมหมากซะหน่อย อมหมากแล้วก็เทศให้โยมฟัง จนเที่ยงจนบ่ายลูกสาวเขาเอาข้าวมาส่งมื้อบ่ายตอนเที่ยง ยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเที่ยงก็ยังไม่ได้กิน นั่นเห็นไหม ท้องมันอืดเห็นไหมยาย เคยเทศแล้วไม่ได้เทศเนี่ยไม่ได้ ท้องอืดเลยล่ะ ทำงานก็เหมือนกันเคยทำงานอยู่เป็นประจำ ก็ไม่ได้ทำงานนี่ไข้ขึ้นเลย ฉะนั้นการทำงาน ขอให้เป็นสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาทิฏฐิ คือความคิดนี่ให้มันชอบ มันชอบมันจะต้องเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ เป็นผู้เห็นความเกิดแก่เก็บตายนี่เป็นทุกข์ ไม่น่าท่องเที่ยวในวัฏฏะ มันถึงว่าเป็นผู้เห็นภัยของวัฏฏะ ไม่ยินดี ในความโลภความโกรธความหลง ไม่ยินดีในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แต่บัดนี้เราแสดงออกโดยที่ไม่รู้สึกตัว เพราะเราเป็นคนไม่มีสติ เราแสดงออกโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ อันนี้เราต้องคิด ในการแสดงออก กิริยาที่แสดงออก คำว่าศีล คือการสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ ตั้งมั่นในอะไร ตั้งในมั่นในการที่จะข้ามวัฏฏะ ไม่ยินดี ในการแสดงออกมีหิริมีโอตตัปปะมีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้น กิริยาที่แสดงออก ในความโลภความโกรธความหลง ในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลาย ถ้าเรารู้ตัวไม่มีปัญหา แต่เราไม่รู้ตัวว่าเราแสดงออก เราไม่รู้ตัวว่าเราหลง อย่าง มันมีคนพูดกันอยู่เรื่องหนึ่ง น้องชาย เป็นจิตเวช พอมันไม่กินยาแล้วมันกำเริบ กำเริบข้าวของอะไรต่ออะไรมันทุบทิ้งมันด่าแม่ด่าพ่อด่าอะไรต่ออะไรเนี่ย มันกำเริบ พี่ชายมันเกรงใจพี่ชาย พี่ชายก็เลยพาไป หลอกให้มันไปโรงพยาบาล สมเด็จเจ้าพระยา เอามันขึ้นแท็กซี่ไป พี่ชายผมนั่งข้างหน้าแท็กซี่เพราะจะได้จ่ายเงิน พอไปถึงโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยามันอ่านออก มันอ่านตัวหนังสือได้ เพราะมันเคยไป พอมันเคยไปแล้ววันนี้ พี่ชายก็จ่ายเงิน จ่ายเงินค่าแท็กซี่อยู่ มันขึ้นไปที่เคาน์เตอร์เลย ไปบอกพวกอยู่ในเคาน์เตอร์ว่า มันพาคนบ้ามาอยู่ในรถ นั่น เห็นไหมวิธีคิดของคนบ้า มันน่ะเป็นไม่ได้เป็นบ้าแต่ไอ้พี่ชายเป็นคนที่เป็นบ้า ไอ้พวกบุรุษพยาบาลก็มาคุมตัวมันเลย <laughs> พี่ชาย มันบอกว่ามันไม่ใช่ไอ้นี่น้องเนี่ยมันเป็นผมไม่ได้เป็นผมจ่ายเงินค่าแท็กซี่อยู่ มันไปหลอกพวกเจ้าเลยที่ว่าผมเป็นบ้านั่นเห็นไหม เอ้าก็มันไปบอกเคาน์เตอร์ว่ามันมันเป็นพาคนบ้ามาโรงพยาบาล เห็นไหมวิธีคิดของมัน มันไม่ธรรมดานะคนบ้า ดูที่วิธีคิดของมัน มันขึ้นไปบอกเคาน์เตอร์เลย ว่ามันเนี่ย พาคนบ้ามา ไปบอกพวกเคาน์เตอร์พยาบาล พยาบาลก็ลงมาแหละสองคน อันนี้มันรอมันยืนมันรอมันเลยมันลงจากรถแท็กซี่ปุ๊บก็ขนับ มันขึ้นไปเลย มันถึงบอกว่ามันไม่ใช่มันจ่ายเงินค่าโรงพยาบาลอยู่แล้วนั่นแหละตัวนั่นแหละที่มัน อาละวาดแม่เมื่ออะไรกระจายไปหมดข้าวของ พอสุดท้ายมาเขาก็เลยคุมตัวให้ยา นั่นเห็นไหม อันนี้ เขาเล่ากันมา ไม่รู้จริงหรือเท็จหรืออะไร เขาพูดกันมาว่า มันเป็นอย่างนั้น หมอจิตเวชอาจารย์สอนจิตเวช เคยไปเห็นเคยไปรู้เคยไปฟัง เขาพูดมาพอภายหลังมาแล้วนี่ มันน่ากลัว เป็นครูบาอาจารย์แต่มันน่ากลัวเราไปฟังเขาพูด ไปดูข้าวของในบ้านในเบิ้ลอะไรต่ออะไรแล้วมันนี่ มันฟังเขาพูดมาแล้วมันเข้าใจ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ที่จะนำพาตัวเองข้ามวัฏฏะ เราจะต้องเฝ้าสังเกตให้ดี ถ้าหากเราไม่เฝ้าสังเกตตัวเราให้ดีนี่นะ มันไปไม่ได้ เพราะมันติด นิวรธรรมติดปริโภท ติดทิฏฐิติดมานะติดอาสวะ ติดความลุ่มหลง หลงอะไรก็มันยังพอหลงแต่หลงในความคิดของตัวเอง หลงในคำพูดของตัวเอง มันน่าคิด อย่างทุกวันนี้ฟังดูข่าวสารต่างๆบ้านเมือง เราฟังดูแล้วบางครั้งมัน มันไม่เป็นไปกับอริยสัจ อย่างวิธีการทำงานวิธีการอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหมด มันไม่เป็นไปกับอริยสัจอริยมรรค ในเมื่อมันเป็นไปกับพระไตรสรณคม ไม่เป็นไปกับอริยสัจอริยมรรค งานนั้น มันสำเร็จประโยชน์ งานที่ทำนั้นมันไม่สำเร็จประโยชน์ สุดท้ายมา ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเป็นอะไรต่ออะไรสารพัดที่ฟังข่าวกันแล้ว คนมีสติปัญญา คนมีความคิด แต่ความคิดนั้นไม่ไม่เป็นไปกับอริยสัจ สติปัญญาที่มีอยู่ก็ไม่เป็นไปกับอริยสัจ อย่าง ไปฟังข่าวสารของ ข้อมูลของจิตเวช ความโลภที่อยาก ได้ของคนอื่นมาเป็นของตน ก็เป็นจิตเวชชนิดหนึ่ง ดูที่บัดนนี้ โลภในลาภก็ตามโลภในยศก็ตาม ขึ้นชื่อว่าความโลภ ถ้าเรา มองไปอีกมุมหนึ่ง มันไม่พอดีคือมันไม่เป็นมัชฌิมา ถึงได้เรียกว่าความโลภ ความโกรธก็ตามความหลงก็ตาม มันไม่เป็นมัชฌิมา มันถึงเป็นความเดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้อื่น แต่ถ้ามันเป็นมัชฌิมามันจะไม่เดือดร้อน คนอื่นก็ไม่เดือดร้อน แต่ละคนก็จะมีความร่มเย็น ในกายในใจของตัวเอง นะ แต่ถ้ามันไม่เป็นไปกับมัชฌิมาแล้วมันมันจะเดือดร้อน ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดี มันทำให้เดือดร้อนไปได้ทั้งบ้านทั้งเมือง เกิดภัยพิบัติเกิดอะไรต่อมีอะไรต่างๆนานากรรมคือการกระทำ เมื่อทำลงไปแล้วมันจะให้ผล ไม่ช้าก็เร็ว ทั้งกรรมปัจจุบันทั้งกรรมในอนาคตข้างหน้า ขึ้นชื่อว่า กรรม พุทธเจ้าถึงว่าอักกตังดุกตังเสยโย ความชั่วไม่ทำเสียดีกว่า ถ้าทำความชั่วแล้วมีความเดือดร้อนในภายหลังนะ ฉะนั้นมาฟังดูที่ว่าการเดินมรรคของผู้ปฏิบัติ ในการเดินมรรคของผู้ปฏิบัติ มันเป็นมรรคอะไร มันเป็นมิจฉาทิฏฐิมรรค หรือมันเป็นสัมมาทิฏฐิมรรค ถ้าสัมมาทิฏฐิมันจะต้องเป็นไปเพื่อถอดเพื่อถอน เพื่อละเพื่อวาง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ไม่ได้แบกเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มาเป็นตัวบงการ ฉะนั้นการที่เราจะทำงาน ในด้านศีลธรรมในด้านข้อปฏิบัติต่างๆพวกนี้ เราจะต้องเฝ้าสังเกตตัวเราให้มาก อย่าไปมองข้ามตัวเอง เพราะคนส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไปมองคนอื่น โบราณเขาถึงบอกว่าโทษคนอื่น เท่ากับภูเขา โทษตัวเองเหมือนกับไข่เหา โทษคนอื่นเหมือนกับไข่เหานั่นมองเห็น แต่โทษโทษของตัวเองเท่ากับภูเขานี่มองไม่เห็น มันเป็นยังไง โบราณเขาถึงเรียกพูดอย่างนั้น โทษของคนอื่นเท่ากับไข่เหา มองเห็น แต่โทษของตัวเองเหมือนกับภูเขามองไม่เห็น เพราะเราแบก ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไว้ ทนไว้เหนือหัว เมื่อมันอยู่เหนือหัวเราแล้วมันมองเห็นที่ไหนนะ มันก็มองไม่เห็นนะ ที่มันมองเห็นก็เรื่องของคนอื่น มีแต่คนอื่นไม่ดีทั้งนั้น ลูกหลานญาติพี่น้อง มีแต่คนมีความโลภมีแต่คนมีความโกรธมีแต่คนมีความหลงอะไรว่าไปนู่น แต่ตัวเองนี่ไม่มี ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราจะต้องยอมรับความจริง ไม่ต้องให้ใครมาเป็นคน ตัดสินใส่โทษเรา เรานี่แหละเป็นคนใส่โทษตัวของเรา ไม่จำ เจ็บแล้วก็ไม่จำ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ซ้ำๆซากๆมานี่เราไม่จำเลย เราไม่เคยคิดถึงมันเลย เราไม่เคยมีความสำนึกเลยว่าเราเคยเกิดเราเคยแก่เราเคยเจ็บเคยตายมาแล้ว ซ้ำๆซากๆนับไม่ได้ เรียกว่าอเนกชา นับภพนับชาติไม่ได้ แล้วเราไม่จำ ลองคิดดูสักนิดหนึ่งสิว่า เราไปตกอยู่ในครรภ์ของมารดา หรือเราไปตกอยู่ใน มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มองไม่เห็นฝั่ง ลองนึกดูที่ว่า ภัยอันตรายรอบด้าน เพราะเรามองไม่เห็นฝั่ง เราก็ลอยคอไปที่บัดนี้ แล้วแต่ลมพัดลมเพ แล้วแต่คลื่นมันจะพาเราไป เราประคองตัวเองไปไหวไหม เหมือนกับ มหาชนกไหม ในชาติที่เป็นมหาชนก ตกอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล เราล่ะจะอยู่อย่างนั้นน่ะเราจะไปยังไง เอาอย่างทุกวันนี้เนี่ย มีศาสนามีธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า มีแนวทางการปฏิบัติมีมรรคให้ดำเนิน มีทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าบริบูรณ์ทั้งหมด แต่เรา ได้เข้าไปใกล้ไหม เราได้เข้าไปเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหม เราได้ไปเห็นผู้ประพฤติปฏิบัติไหม เราเคยเห็นอกเห็นใจตัวเราไหม เราเคยเกิดความสลดสังเวชในตัวเราไหม เราเกิดมาก็อายุขนาดนี้ แล้วเราเคยเกิดความสลดสังเวชในความเกิดความแก่ความเจ็บความตายฉะนั้นถ้าหากเราไม่ไม่เกิดความสลดสังเวชขึ้นมาเลย แล้วเราจะอยู่ไปยังไง แล้วมันจะมองเห็นฝั่งได้ยังไง ถ้าเราเกิดความสลดสังเวชขึ้นมา ในความเป็นมาของเราตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน มันผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนี่ เกือบล้มเกือบตายมาแล้วกี่ครั้งกี่คราว ทั้งการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งตายมาตามลำดับ ตายจากอยู่ในครรภ์ก็ออกมาเป็นเด็กอ่อน ตายจากเด็กอ่อนก็มาเป็นคนหนุ่มคนสาว ตายจาก คนหนุ่มคนสาวก็มาเป็นคนเฒ่าคนแก่ พอจะตายจากคนเฒ่าคนแก่นี่คือจะตายธาตุแตกธาตุดับนะบัดนี้ นั่น ถ้าหากเราตกอยู่ในมหาสมุทรบัดนี้ เรามองเห็นฝั่งหรือยัง เรากำหนดได้หรือยังว่า ตะวันออกตะวันตกอยู่ทางไหน เรามีสติสัมปชัญญะที่จะประคองตัวเองเข้าไปหาฝั่งทางไหน ถ้าเรามองเห็นฝั่งได้ หรือเราประคองตัวเองได้ เห็นฝั่งแล้วแล้วก็พยายามประคองตัวเองเข้าไปหาตลิ่ง พอขาลงไปถึงพื้นได้แล้ว บัดนี้ก็เดินขึ้นไปให้มันพ้นน้ำไป นั่น มันถึงจะปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นเราไม่ปลอดภัย การเกิดแก่เจ็บตายไม่ปลอดภัย นอกจากว่าเราจะเดินข้ามขึ้นน้ำไป ให้มันพ้นน้ำไปให้ได้ ขึ้นตลิ่งไปให้ได้ แต่ยังขึ้นตลิ่งไม่ได้ ก็ไม่แน่คลื่นจะมาซัดเอาไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัตินั้นจะต้องมีการเทียบเคียง กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะเทียบเคียงแบบไหน เพื่อว่าให้จิตใจมันกระตือนขึ้นมา ให้มันกระตือรือร้นขึ้นมาสำหรับที่จะทำสำหรับที่จะถอดจะถอน อุปทานในความยึดมั่นถือมั่น ทุกวันนี้มันมีลูกศร มาปักอกของเราอยู่แล้ว ทะลุไปติดกับต้นเสาไว้แล้ว เดี๋ยวมันยังมีอีกมา ทางด้านสีข้างมาอีก ทางด้านซ้ายมาอีกด้านขวามาอีกปักเข้าไป เราอยู่ด้วยลูกศรนั้นเดี๋ยว เอาเวทนาของกายโดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วดั้งเดิมของมัน แล้วกลับมามีเวทนาของใจเข้ามาอีก กลับมามีความไม่พอใจในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเองอีก มีแต่เรื่องทั้งนั้น ฉะนั้นมีแต่เรื่องทั้งหมดเรื่องทั้งหมดนี้ ไม่เคยลามือกับเราเลย เรา จะต้องเป็นเหยื่อของพญามาร เพราะเรายังติดอยู่ในโลกธรรม เพราะเรายังติดอยู่ในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสปกคลุมจิตใจของเรา ไม่เคยเปิด ออกมาเห็นดาวเห็นพระอาทิตย์เลย